อะไรเราบอกให้หมดแก้ว
ผัวเก่าคน
หมดแก้วนะคะ หมดแก้วเร็วๆจะรีบกลับบ้านกันมึงไม่ต้องกลับนะอีสัตว์
ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า
ไอชนแก้วหมดแก้ว
เร็วๆกูจะกลับแล้ว
บ่ทัน
อะชอนชอนถ่ายรูปหนึ่ง สองช่ำหมด
แดกหมดแดกหมด
ทำไมนั่งห่างจังอ่ะ
อ้อนเมียหวง อีอ้อนเร็ว
กดกระดุม มันขึ้นแตก
ๆขีมเปิดแฟลชให้หน่อย กินให้หมดเร็วๆ เร็ว เร็วๆ หมดแก้วค่ะสามีเดี๋ยววันนี้ให้ลงลิ้น มันรอด มือติ้วด้วย มือติ้วด้วย มือติ้วเออติ้วติ้วติ้วเอาเสร็จยัง หนังญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นแล้วหนังญี่ปุ่น หนังญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นร้องด้วยร้อง ร้องด้วย
ทำหน้าด้วยทำหน้าด้วย
เออ มันร้องแค่นี้ว่ะ อมงูอมงู
ญี่ปุ่นร้องดังๆ